แหม โอเคสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ลานจานกันเช่นเคยครับฮะ
วันนี้พี่เป็นวัยรุ่นยุโรปเหรอ
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อนไปใส่เสื้อคลุมมาหน่อย
<laughs> วัยรุ่นยุโรป
โอ้โหก็ชิลสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่ลานจันทร์เช่นเคยนะครับแล้วก็ เรามา train เด็กกันเช่นเคย กับ
อ้าวสตาร์ทเบิ้ลเครื่อง
น้องวาด
อันแบบสนามไง
พ่อมา
เมื่อกี้ผ่านไปแล้วทีนึงอะ
จริงเหรอ
แบบมองเลย
มองเลยใช่ไหมโอ้มองท่อเลย
แล้วก็มี กระบะตามตูด
มีกระบะตามตูดเตรียมยกไปแล้วคันนี้
ใช่
ไม่มีกระบะพร้อมเครื่องไม่รู้จะไปตั้งไหนก็ไม่รู้
เตรียมเช็คอินได้เลยครับก็
มีกระบะครบเครื่อง
ตอนนี้เราก็จะให้น้องว่านมาฝึกเช็ดที่นี่เพราะปกติเราไม่เคยมาขี่ที่นี่เลยเป็นไงบ้างฮะ ผู้สอนคิดว่าเราจะสอนอะไรกันวันนี้
นะเนี่ยเดี๋ยวเราวนเลข8ปุ๊บ เช็ดซ้ายปุ๊บพลิกเช็ดขวาต่อเลย
โอ้โหฟังดูเหมือนง่ายเลยเนี่ยง่ายไหมง่ายไหม
ง่ายเพราะผมทำได้
อ้าว
ง่ายเพราะผมล้มมาแล้ว
แล้วน้องอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวก็ง่ายเดี๋ยวทำได้เดี๋ยวก็ง่าย
เอ็งแน่ใจนะ ไม่ล้มใช่ไหมพี่
ไม่
ไม่ล้มใช่ไหม
ไม่ล้มแน่นะวิ
อาจจะ
ไม่ล้มแน่นะวิ
เอ้ยยางดียางดี
โอ้ยางสนามยางสนามอันนี้ก็จะเป็นลอสโซ่3นะฮะเขาจะมี2 compound ก็จะมีเป็น compound สำหรับแบบขี่ถนนกับ compound ลงสนามนี่ลงมาขอบ ตอนนี้เริ่มเต็มตัวให้ ได้ความเคยชินเกี่ยวกับการขับขี่การขยับตัวที่คล่องแคล่วและว่องไวในการเข็นรถของเขามันช่างยอดเยี่ยมจริงๆ บอกกูเข็นแค่นี้กูก็จะตายแล้ว วันนี้เรามาให้โค้ชฟิล์มสอนนะโค้ชฟิล์มคือคนนี้
ได้ดิได้ชัวร์ชัวร์
ฟิล์มภัทรกรไม่ใช่ฟิล์มวิไลโรจน์นะครับ
ปีรัฐภูมิ
ไปช่วยน้องก่อน อันนี้เขาได้เตรียมขาตั้งมาปะเนี่ยเตรียม อันนี้ก็เป็น R3 สภาพ เดิมๆนะนี่ดูยกล้อโอ้ถ้าหงายเสร็จปุ๊บนี่ถ่ายติดช็อตเลย โอเคครับอันนี้เราก็อัดใจแก้วเรียบร้อย จะอัดฟองน้ำโอเค งั้นเดี๋ยวเราให้ น้องว่านและน้องฟิล์มลงไปขี่กันดีกว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น timelapse
เอาเซ็นเซอร์เช็ดสิ
วันนี้เราก็ปล่อยให้เราน้องๆ สอนกันเองนะครับเพราะว่าเราจะได้ให้เขามีโอกาสมาแบบมาฝึกซ้อมเรื่องการสอน เพราะในอนาคตเราจะต้องเอาพวกเขาไปสอนเกี่ยวกับเรื่องเด็กๆช่วยแก้ไขปัญหาเราจะได้ไม่ต้องมองคนเดียวเดี๋ยวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีโครงการแล้วไงให้น้องๆช่วยดูกัน นิดนึงขออีกนิดนึง อันนี้หลังจากที่น้องเริ่มจับจังหวะได้ครับ ก็ซ้อมอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงได้ เราก็เริ่มได้ตรงนี้เลย แต่ไม่ใช่ว่าแบบมือใหม่ปุ๊บมาทำได้นะ อันนี้คือเขาก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์ ใจรักยางไหวก็เริ่มมั่นใจ ถือว่าเก็บงานได้ดีคันเร่งกล้าเดินครับสุดยอดน้องว่าน